มันเป็นจิตมันเป็นโจร มันไม่ใช่พระนะมันคือมิจฉาชีพนะบางคนนะอันนี้พูดว่าบางคนนะ บางคน จิตอะมันเป็นโจรแต่ข้างนอกอะมันเป็นพระ เพราะว่ายูนิฟอร์มมันเป็นพระหมดเลยมันนุ่งห่มเหลืองห่มเหลืองแต่จิตข้างในมันเป็นโจรเป็นโจรคืออะไรมันก็ทำอย่างเดียวกับมิจฉาชีพเลยฟอกตัวเอง ฟอกตัวเองแบบผู้มีอิทธิพลที่เขาทำซึ่งมันไม่ใช่หน้าที่สมณะเข้าใจไหมฟอกตัวเองคือทำอะไร หาเงินมาทุกวิธีทางมันไม่สนใจโดยความถูกต้องเลยนะมันไม่สนใจเลยอะไรก็ได้ได้เงินให้คนงมงายพอได้เงินมาปุ๊บมันเป็นเงินบาปนี่ เงินที่ได้มามันเป็นเงินบาปมันเหมือนพวกที่มีอิทธิพลที่แบบ ทำถ้าเป็นยุคนี้ก็แบบทำเว็บพนันขายยาหรืออะไรก็ตามแต่พระบางรูปคล้ายๆแบบนี้เลยนะดิฉันอยากจะพูดให้คนพุทธตื่น มันทำตัวเหมือนคนมีอิทธิพลที่คนที่เป็นฆราวาสเขาทำกันในพวกอยู่กับธุรกิจสีเทาอะ มันก็ได้เงินมาจากสิ่งที่มันเป็นเงินบาปอะเงินที่มันได้มาจากการหลอกลวงชาวบ้านได้มาจากการที่ทำให้ชาวบ้านหลงผิดเข้าใจผิดห่างไกลจากความเป็นพุทธเยอะขึ้นเยอะขึ้น แล้วพอมันได้เงินมาเยอะขึ้นแล้วมันเป็นเงินบาปมันก็เอามาฟอกตัวเอง มันเอามาฟอกตัวเองด้วยกันไงบริจาคเพื่อสาธารณประโยชน์ อย่าไปว่าท่านนะเนี่ยท่านช่วยเหลือสร้างเครื่องมือโรงพยาบาล อย่าไปว่าท่านนะเนี่ยท่านให้ทุนการศึกษาเด็ก อย่าไปว่าท่านนะเนี่ยท่านแจกข้าวสาร โอ้โหแค่นี้พอเลยน้ำตาซาบซึ้งน้ำตาไหลพร้อมมีคนปกป้องหมู่ซอมบี้ความเป็นพุทธจะปกป้องอย่าไปว่าหลวงพ่อทำไม่ได้เท่าเขาไปอิจฉาเขาอีกแล้ว นี่ไง ก็พวกมึงโง่แบบนี้ไง มึงโง่แบบนี้ไงพวกเสียพวกเศรษฐีในคราบพระมันถึงแบบ มันมีพวกมึงปกป้องไงมันถึงแบบไม่สนใจไงเพราะว่ามันรู้ว่าต่อให้มันจะ ทำอะไรที่มันไม่ถูกตามคำสอนต่อให้มันอะไรที่มันไม่ถูกตามคำสอนต่อให้มันจะประพฤติตัวนอกรีตขนาดไหนแต่ถ้าเดี๋ยวมันบริจาคมันทำบุญพวกมึงก็พร้อมกราบมันแล้ว มึงก็พร้อมกราบมันแล้ว ซาบซึ้ง ซาบซึ้งเอ้ยหลวงพ่อท่านเป็นพระดีท่านเป็นพระนักพัฒนามึงต้องแยกมิจฉาชีพกับพระนักพัฒนาให้ออกก่อน มึงต้องแยกคำว่ามิจฉาชีพกับพระนักพัฒนาให้ออกก่อน พระนักพัฒนาที่แท้จริงต้องอย่างอาจารย์พยอมโน่น อันนี้เรียกว่าพระพัฒนาได้เต็มปากเพราะท่านไม่ทำมิจฉาอาชีวะเพื่อให้ได้มาซึ่งปัจจัยเงินทอง ถ้ามึงอ้างตัวเองว่ามึงเป็นพระนักพัฒนามึงต้องทำแบบอาจารย์พยอมคือสอนคนไปด้วยให้ปัญญาคนไปด้วยสร้างงานไปด้วย สร้างคนไปด้วยอันนี้เขาเรียกว่าพระนักพัฒนาที่แท้จริงแต่ไม่ใช่ประเภทแบบไปทำเดรัจฉานวิชา หลอกลวงคนให้คนไปทำพิธีกรรมที่ไม่ดีได้เงินมา